ต่อกันที่ช่วงนี้ครับกับข่าวบันเทิงจากฟ้าเกาหลีใต้พบกับพี่ออมและโซวินไซครับ
โอ้โหข่าวนี้เนี่ยนะคะหลายๆคนก็ติดตามกันอยู่ค่ะว่าเมื่อไซประกาศว่าไม่ต่อสัญญากับทาง YG Entertainment หลังจากที่ร่วมงานกันมานานหลายปีเหลือเกินแล้วเขาจะไปอยู่ที่ไหนต่อจะเปิดค่ายเองหรือว่าจะไปต่อสัญญาหรือว่าทำสัญญากับที่ไหนนะคะต้องรีบอัปเดตกันหน่อยแล้วค่ะ ไซได้ตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับ YG Entertainment แล้วค่ะหลังจากที่เป็นศิลปินภายใต้การดูแลของสังกัดมานานถึง 8 ปีโดยเมื่อวานนี้ทาง YG ก็ได้ประกาศว่าไซและทางผู้ใหญ่ของ YG ได้ใช้เวลาประชุมกันแต่ว่าหลังจากที่พูดคุยกันได้ระยะหนึ่งต่างฝ่ายต่างก็ตกลงกันว่าจะไม่ทำงานร่วมกันต่อซึ่งเป็นความต้องการของไซเองด้วยที่ไม่ต้องการต่อสัญญาและทาง YG ก็เคารพการตัดสินใจของเขาค่ะ ทางตัวแทนของ YG ได้เผยรายละเอียดเพิ่มเติมว่าตลอดระยะเวลา 8 ปีที่ผ่านมาทาง YG และไซก็ได้ทำงานด้วยกันด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจกันเป็นหลักโดยทาง YG ได้ให้การสนับสนุน passion ในการทำงานของไซมาโดยตลอดซึ่งทางค่ายเองรวมถึงตัวไซต่างก็ดีใจเป็นอย่างมากที่สามารถผลักดันเพลงกังนัมสไตล์ แบบนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะคะว่าเขาจะไปเปิดค่ายเองหรือเปล่าแต่ก็อาจจะมีแนวโน้มเหมือนกันมีคนพูดกันอยู่นะคะเดี๋ยวรอ confirm อีกสักทีนึงก็แล้วกันค่ะ